ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกค่ะ ลูกเคยเห็นไหม พวก affirmation นกแก้วนกขุนทอง ลูกเคยเห็นพวกทำ dream board ไหมไปหยิบนั่นมาใส่หยิบบ้านหยิบรถหยิบที่ดินหยิบมาใส่เขาบอกว่าให้ทำ dream board ก็รวมๆกันไป หรือเขาบอกว่าให้จินตนาการอ่านอกนั่งนั่งเบิงนั่งนึกเบิงบ้านรถที่ดิน นึกเบิงแล้วไงอ่ะ so what? No vibration ไม่มีแรงสั่นสะเทือนอะไรเลยคำว่าควบคุมแรงสั่นสะเทือนคือ ยกแรงสั่นสะเทือนขึ้นไปด้วยไม่ใช่ affirmation นกแก้วนกขุนทอง จินตนาการนกแก้วนกขุนทอง ดังนั้นคำว่าควบคุมอารมณ์ความรู้สึกคือ ควบคุมให้เขาอยู่ย่านที่ดึงดูดน้ำแน่มันเป็นยังไงย่านดึงดูด เมื่อกี้ตอนจินตภาพว่า ตอนมีร้อยล้านแล้ว รู้สึกยังไง นั่นแหละเรียกว่า vibration รู้สึกตื่นเต้นจัง รู้สึกฟินจัง รู้สึกอิ่มจัง ฟูจัง รู้สึกใจชื่น ใจชื้น รู้สึกแช่มชื่นเบิกบาน นั่นแหละ คือ vibration get พิมพ์ get แล้วเนี่ยคือจุดดึงดูด